สบายดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขทุกคนเนาะ กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อกินข้าวแลงนำกันพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ต้ม เครื่องในเนาะต้มเอ็นแก้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ต้องฮ้อนๆเลยพุ่นน่ะ นี่ก็ต้มปลา นิ่นเนาะ ซุปหน่อไม้ขาดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวเนาะนี่ก็ป๊าดโต ผู้บ่าวหั่น <laughs> หากินได้กินได้กินได้เด้อ ลงมือได้ลงมือได้ ซุปหน่อไม้นี่พ่อแม่พี่น้องซุปหน่อไม้บ้านเฮาเนาะ อาหารแลงมาเนี่ยนะ อ่าต้อง เอ็นแก้วไปเปื่อยพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้กินให้เบิ่งยังน้ำยังบ่ได้อาบมาเนี่ยมาแต่ไลฟ์สดแบบ บ่ได้กินข้าวก่อนเอ็นแก้วไปเปื่อยพ่อแม่พี่น้องนี่นะต้มไปเปื่อย นี่ก็ต้มปลานิลนะครับป๊าดโต ข้าว มานำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเย็นมาเนี่ย
ย้อนเปิดขึ้นได้ด้วยพม่านนะ
นั่นนะ
หักยุง
หืม บ่ปานใดนะ
ก็ซุป ซุปหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง คิดอยากคิดอยากแต่โดนนะบ่ได้กินพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อทั้งไทยทั้งลาวเนาะทั้งต่างประเทศสุขุทุกคน คำแรกแหกมาน
อืม
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนนะครับเด้อบ๊ายบาย